สั่งมาไม่ถามมาก่อนเลย
อ้าวไม่ถามก่อนอะไร มาเที่ยวทั้งทีมันก็ต้องมีเล็กๆน้อยๆแบบนี้อยู่แล้ว นิดเดียวนิดเดียว อ่า แปลว่าโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยหยุด ไปทำงานไป ไปทำงาน
อย่าให้ ต้องร้องขอชีวิตได้ไหม
ทำงาน
หืม
หรือว่า
คำเตือน คลิปนี้อาจมีเนื้อหาสาระที่ไม่เหมาะสมทะลึ่งนิดนึง เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีดูได้นะ แต่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน
แตนแตนแตน เปิดคลิปแบบนี้ทุกคนรู้กันแล้วใช่ไหมครับว่าหน้าปกมันบอกอยู่แล้วเนาะ เราจะมาแกล้งพี่บอสอีกแล้วทุกคน วันนี้นะครับผมมาที่พักแบบนี้บรรยากาศแบบนี้นะครับเหมาะมากๆเลยกับการที่เราจะมาทำให้พี่บอส เมา <laughs> พอดีพี่เขาเนี่ยมาเสิร์ฟเมนูให้ดูว่าแบบมีเมนูอะไรบ้างใช่ไหมครับต้องบอกเลยว่ามีแอลกอฮอล์แน่นอนอยู่แล้วมาเที่ยวทั้งทีแบบนี้ดื่มแอลมันไม่ผิดอยู่แล้วทุกคนแต่ว่าแอลกอฮอล์นี่แหละมันจะเป็นตัวช่วยที่จะทำให้พี่บอสเนี่ยกระชุ่มกระชวยทำให้แบบ ดูดดื่มเหล้าร้อนขึ้นมาหลายคนชอบแน่นอนแล้วไม่ใช่แค่หลายคนนะคนที่ชอบที่สุดคือใครรู้ป่ะทุกคน นั่นนี่แหละมันจะมีตัวไวน์ด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ไวน์ตัวนี้แรงไหมครับแบบอยากได้แบบที่มันเขาเรียกอะไรอ่า มันมันมีไวน์กี่แบบอะครับ <laughs> ต้องบอกเราเราไม่ค่อยกิน
จะ มีไวน์เป็นแก้วอะนะคะ จะมีเป็น red wine white wine ค่ะ แล้วก็ rosé wine
พี่แนะนำตัวไหนดีถ้าไวน์อะ
เป็น red wine ค่ะ
red wine ถ่ายรูปสวยด้วยอะไรด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เพราะคุณลูกค้าสั่งเนื้อไปด้วย
อ๋อกินคู่กันจะได้
ใช่ค่ะ
งั้นเหมาะเลยทุกคนขอ red wine หนึ่งแก้วด้วยครับโอเคครับ นี่แหละทุกคนอย่างที่บอกเลยว่ามาพักแบบนี้กินไวน์จิบไวน์ใช่ไหมครับแล้วก็สั่งเนื้อสั่งอะไรมาพี่บอสไม่รู้ตัวหรอกว่าจะเมาตอนไหน
เอ้ามาแล้วเหรอ
มาแล้วมาชนหน่อย
ไหน
อืม อะไร
เดี๋ยว วายเหรอ
เอาใช่เลยก็บอกแล้วไงว่าเขามีเซอร์ไพรส์ให
เธอ
้
เขาไม่อยากกินแอลกอฮอล์
มันเบาๆเป็น red wine เบาๆแค่นี้เองแค่หนึ่งแก้วจิบจิบ เออกินเพื่อแบบให้มันกระชุ่มกระชวย
เดี๋ยว ใส่วอดก้าเหรอ ตอนแรกเขาไม่เอา
มีเหล้ามีเหล้า
เขาบอกแล้วไงเอาแค่แบบม็อกเทล เขาสั่งค็อกเทลเหรอ
ครับ เขาอยากให้เธอแบบกินแล้วมันทำไม ไหนไหนไหนเขาดูดิขอดูดิว่ามันเข้มแค่ไหน
แล้วสั่งมาทำไมไวน์อ่ะ
เดี๋ยวเรากินเนื้อ เรากินเนื้อ ribeye แล้วเนื้อ ribeye ต้องกินกับไวน์เขาบอกอย่างนี้เลย โอ้โหเธอ ตักกินแต่ข้าวตักกินแต่พิซซ่ากินแต่ของอาหาร
เอา
ไวน์เขาสั่งมาเซอร์ไพรส์ทำไมไม่กินนะ
ไม่อยากกินนะ
ตัวเธอนี่ยังไม่รู้อะไรที เขาว่ากินข้าวกับไวน์กินเนื้อกับไวน์เพราะอะไรรู้ไหมมันทำให้เจริญอาหาร
อ๋อเหรอ
ทำให้อาหารอร่อย
นี่หว่ากุ้งอร่อยว่ะ อุ้ย
อุ้ยหกแล้วเนี่ย
เออระวังครับ
กินเลยไม่เอาแล้ว
อ๋อมามากินก็แหละ
นี่กินซะกินให้มันหมดเร็วๆด้วย
สั่งมาไม่ถามกันก่อนเลย
อ้าวไม่ถามก่อนอะไร มาเที่ยวทั้งทีมันก็ต้องมีเล็กๆน้อยๆแบบนี้อยู่แล้ว กระชุ่มกระชวยเห็นไหมเห็นไหมมันจะกระชุ่มกระชวยวายอ่ะมันช่วยเธอเดี๋ยวกินต่อเดี๋ยวกินต่อ
พอแล้วพอแล้ว
A few moments later.
เออให้เขากินอะไรไม่รู้มึนหัว
โอ้ เท่านั้นเองนะมันจะมึนได้ไง แค่จิบจิบมากินส้มไหม
อ๋อมากินหน่อยก็ดีอ่ะ
เดี๋ยวเขาแกะให้ เอาแล้วไปเอาอะไรมาเนี่ย
ทำงานต่อไงยังไม่เสร็จเลย
โอ้ยมาเที่ยวแบบนี้เอางานมาทำอีกเหรอ
อืม
ตัว แล้วไหวไหมเนี่ย ฮะ
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวหรอ
ง่วงด้วย
ง่วงแบบนี้ก็ กินส้มก่อนสิอ่ะจะได้ตื่นขึ้นอ่ะ นี่อันหนึ่ง เห็นไหมสดชื่นขึ้น
สดชื่นเลย
ตัวนี้อ่ะ ตัว
อืม ไม่กินแล้ว
อีกแก้วนึงมันกำลังดีเพราะว่าเมื่อกี้เขากินไปแก้วนึงแล้วเหมือนกันก็ กระชุ่มกระชวยมันแบบ ทำอะไรมันก็เขาเรียกว่าอะไรมันมีพละกำลังมากขึ้นอะไรอย่างนี้เนี่ยเวลาเธอทำงานเนี่ยมันจะได้แบบสดชื่น fresh fresh ต้องจิบไวน์ไปด้วย
จริงเหรอ
จริงอ่ะลองดูมา เอาครับป้อน
โอ้ย
เป็นไง
เริ่มร้อนแล้วอ่ะเธอ เขากินเยอะไปแล้วนะนั่นก็แก้วหนึ่งแล้ว
ไม่ร้อน อีกแก้วหนึ่ง
เธอยังสั่งเพิ่มมาอีกแก้วหนึ่งเลย
แก้วแก้วเนี่ยอ่ะเนี่ยเนี่ยดูดูตัวเขากินด้วยนี่
กินนะครับ
แล้วทำงานอะไรเนี่ย
วิดีโอยังไม่เสร็จเลย เดี๋ยวไม่ได้ลง TikTok หรอ แล้วเธอรีบเขาให้เขาลง
ก็พักบ้าง ก็มาเที่ยวทีก็พักบ้าง
อ้าว แล้วเธอบอกว่าพรุ่งนี้ต้องลงคลิปใน TikTok
ก็รู้แต่ว่า เวลาแบบนี้ทำอย่างอื่นดีกว่าไหมล่ะ
ทำอะไรอย่างอื่น
ก็ ไม่รู้ดิ มีอะไรให้เธอ
แล้วรหัส Wi-Fi อะไรอ่ะ ขอขอต่อ Wi-Fi หน่อย
อืม ที่เป็นชื่อของห้องนี้เลย
มองไม่เห็น
ไหน
ไหนอ่ะบาบ้าบีไหนอ่ะ
นี่ไง อันนี้แหละ นี่แหละ ถูกเลย เอ้า กินทีเดียวกินให้มันหมดหมดไปเลยเธอ กินมันหมดหมดไป
มันต้องจีบทีนี้เธอไม่งั้น
กินให้มันหมดหมดเลยทีเดียว เร็วๆนะ กินทีนึงกินให้มันหมดหมดไป เหลือไว้ทำไมเราเสียดายของ เร็ว
เดี๋ยวได้น้ำเปล่าเธอ อืมขมมาก
ไม่เอา น้ำเปล่าไม่เอาน้ำเปล่า
เฮ้ยเธอ อ่ะ
จะน้ำปงน้ำเปล่าทำไมอ่ะ กินน้ำอื่นดีกว่า
น้ำอะไร
ก็ มีมีน้ำอะไรบ้างนะ มีน้ำอะไรให้กินหรือเปล่า
น้ำอะไรอ่ะ
น้ำอะไรก็น้ำนี่ไง ต้องกินให้หมด
แต่แต่กินเยอะมันร้อนข้างในอ่ะ อืม
ไม่ร้อนไม่ร้อนกินให้มันหมดหมดไปเลย เครื่องมันติดแล้วมันจะยาวได้เลย อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวใกล้หมดแล้วเร็วเนี่ยแค่นี้เอง
โอ้ ย
แค่นี้เองนิดเดียวอ่ะเฮือกสุดท้ายเฮือกสุดท้าย อีกนิดเดียวนิดเดียว อ่า
อืม
แล้ว ตัว แค่นิดนิดหน่อยหน่อยทำเวอร์อันนี้แกล้งเขาเนี่ยเขารู้ ติดกระดุมอะไรให้มันดีดีก่อน ติดกระดุมอะไรมันดีๆก่อนเร็ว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 
อืม
งานพรุ่งนี้ต้องลง พรุ่งนี้ต้องลงเข้าใจไหมอ่ะ จะใส่อะไรดีๆ
ร้อนอะเธอเพิ่มแอร์ให้หน่อยดิ
เพิ่มแอร์เหรอ
อืม
เขาเพิ่มไม่เป็นนะดิที่นี่อ่ะ
เอารีโมทมา
เอาเขาเพิ่มไม่เป็นจริงๆ
อ๋อ
ปล่อยแบบนี้แหละ
จะไปไหนอ่ะมาอยู่ด้วยกันก่อนดิ
เขา เดี๋ยวมาแป๊บนึงปวดท้องอ่ะขอเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะตอนนี้แหละ
A few moments later.
ตัวเองเมาหรือยังนะ
อืมไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวนี่แปลว่าอะไรเอ่ย
มันร้อนๆข้างในอ่ะ
ร้อนร้อนข้างในหรอ แล้วร้อนร้อนแบบนี้อยากได้อะไรเพิ่มหรือเปล่า
อยากได้แอร์เพิ่มเปิดแอร์เพิ่มให้หน่อย
แอร์เขาทำไม่เป็น
อืมเอาน้ำเปล่าก็ได้
น้ำเปล่าเหรอ น้ำเปล่านะ ใช่ไหม เอาน้ำเปล่าใช่ไหม เอาน้ำอะไร
เอาน้ำเปล่าครับ
เขาเอาตรงนี้ให้ดีกว่า
บอกเอาน้ำเปล่าไง
น้ำเปล่าก็นี่ไงน้ำเปล่า สดชื่นสดชื่นเลย
น้ำเปล่าโอ้โห
นี่แหละน้ำเปล่า
น้ำเปล่า
นี่ก็น้ำเปล่าเหมือนกันเธอมองยังไงไม่เป็นน้ำเปล่า
ไม่ไหวแล้วอ่ะร้อนนะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ว่าว่า อ่าอ่าอ่า ตัว
ไม่ไหวแล้ว
อีกสักหน่อยนึงนะอีกสักหน่อยนึง
มึนหัวมากๆเลย
อีกสักหน่อย นิดกันทุกคน ได้ที่ไหม
เธอร้อนกว่าเดิมอีกอะ
ร้อนเลยเหรอ ร้อนกว่าเดิมอีกเหรอโอ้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 นี่มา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 เดี๋ยวเขาช่วย
ร้อนไปหมดแล้วอะ อ้าย
เดี๋ยวเขาช่วยเดี๋ยวเขาช่วย ร้อนเหรอ
ร้อนครับ
ร้อนเขาช่วย
ช่วยอะไร
ทำอะไรเออไอ้ ทำอะไรใจเย็น โอ๊ยโอ๊ยเขาหล่นแล้วเนี่ย ตัว ออกไปก่อน
อ้าว
ออกไปออกไปโอ๊ย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
โอ๊ย เฮ้ย
เออ
เธอทำงานให้เรียบร้อย ไป ทำงงทำงานให้มันเสร็จก่อน โอ้ยตัวพังหมด ไปทำงาน แต่ว่าโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยหยุด ไปทำงานไป ไปทำงาน
อย่าให้ ต้องร้องขอชีวิตได้ไหม
ทำงาน
หืม
ตัวเอาไว้เออตอนนี้เธอเมาเนี่ย